วันนี้จะมาบอกวิธีการต้มไข่อย่างไรถึงจะไม่แตก ทำไงดี เราก็ไม่ต้มสิคะ ต้มแล้วมันก็แตกใช่ไหม ถ้าเอาไข่ลงไปในหม้อที่มีน้ำ ไข่มันร้าวใช่ไหมเนี่ย ไข่มันร้าว เราไม่รู้หรอก ไข่เวลาเข้ามามันจะกระทบกัน พอมันลงไปในน้ำ ไข่ขาวมันฟูฟุ้งออกมาเลย แล้วยิ่งต้มนานๆไปมันจะไหล ไข่ขาวไหลออกหมด สรุปไข่ก็เสียหาย บางใบก็ไหลออกมาเป็นไข่แดงเลย วิธีการแก้ก็คือต้ม เอ้ย ไม่ต้ม นึ่ง แล้วไข่ที่ดี ถ้าสมมติใครถนัดวิธีต้มไข่ที่ดีก็คือเลือกเปลือกที่หนา ไหนคือไข่หนา นี่คือเปลือกที่หนา ถ้าสีอย่างนี้ เปลือกหนาก็มี แต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นไข่เปลือกบาง ก็ดูจากสายตาก็เลือกสีสดๆนะคะ หนาแน่นอนนี่สดมากนะ เดี๋ยวดูสีขาวๆให้ นี่นะคะ ความต่าง ถ้าดูจากสายตานะ เดี๋ยวมาเริ่มต้มกันดีกว่า ตรงนี้วันนี้ที่เราจะต้องต้มก็คือ 10 แผงนะคะ นี่นะคะ อุปกรณ์คือซึ้ง ซึ้งใหญ่มาก เดี๋ยวจะมาดูว่าใส่ได้กี่แผง อันนี้ลูกค้าสั่งแล้วก็ไม่ได้นึ่งนานแล้วนะคะ ซึ้งเราก็พังไปชั้นหนึ่งก็จะเหลือแค่ชั้นเดียว 5 แผงหน้าน่าจะใส่หมดอยู่นะ มาดูอันนี้ เห็นไข่ร้าวไหม ใครเห็น เดี๋ยว เนี่ย ใบเนี่ยร้าวนะ ไม่เห็น อ่ะ สรุปว่าใบนี้ร้าวก็แล้วกัน เวลานึ่งเราแยกไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะหงายขึ้น เราจะหงายตรงที่ร้าวขึ้นนะ เวลาหยิบไข่ลงถาดซึ้งต้องดูด้วยว่าใบไหนร้าว ไข่ร้าวเนี่ยเห็นชัดๆเลย ต้มไม่ได้แน่นอน ถ้านึ่งนี่มีวิธีการนึ่ง เดี๋ยวจะบอกนะคะ พูดต่อยังพูดไม่จบ ถ้าไข่ที่มันร้าว เวลานึ่ง น้ำมันจะไม่ไหล และอีกอย่างมันก็จะ ไข่มันจะแตก แตกเสร็จแล้วอ้า อ้าแล้วมันก็จะหุบ ไข่มันจะปิดเองค่ะ ปิดเรียบร้อยสนิทเลย ก็จะสวย ไข่ไม่มีเสียหายค่ะ นี่นะคะ ซึ้งนี้ 5 แผงพอดี ตรงนี้มีรอยร้าวนะคะ หงายขึ้นนะ ตรงไหนร้าวหงายขึ้นเลยค่ะ ถ้าไหลลงอย่างนี้ ถ้ามันร้าวมันก็จะไหลได้ หงายไว้ เรารู้ละใบไหนร้าว โอเคนะคะ เดี๋ยวไปนึ่งเลย ปิดได้พอดี ตอนนี้เวลาผ่านไป 15 นาทีนะคะ มาเปิดดู ป้า สุกแล้วค่ะ ถามสงสัยไหมทำไมถึงรู้ว่าสุก ทำไมถึงรู้ว่าสุก เพราะว่าการต้มของเราทุกครั้ง การนึ่งทุกครั้ง เราไม่เคยจับเวลา วันนี้จับเวลาดู ดูอย่างนี้ เห็นไหมคะ เห็นไข่ไหม ไข่ร้าวเห็นไหม มองเห็นเปล่าไม่รู้ นี่ไข่ร้าวนี่ นี่ร้าวหลายใบ ร้าวอย่างนี้แปลว่าสุกแล้วนะคะ ก็ยกลงได้เลย เดี๋ยวความร้อนจะทำงานต่อ แล้วมาดูไข่ใบที่บุบของเรา นี่ใบนี้นะคะ ที่บุบจะบุบตรงนี้ เป็นไง เรียบร้อย สวยงามดีค่ะ ไม่มีปัญหา แล้วเดี๋ยวเวลาไข่เย็น รอยแตกนี่จะยุบหมดเลยนะคะ ยกลงก่อนนะ เดี๋ยวเราจะแยกไข่ร้าวให้ดูนะคะ มีกี่ใบ นี่คือหนึ่งใบแล้ว วิธีนี้แม่ค้าขายไข่หลายร้านไม่รู้นะคะ บางคนยังต้มอยู่เลย อันนี้เราเองก็ไม่รู้ตอนขายไข่ มารู้อีกทีหนึ่งตอนขายแกงค่ะ โอ้ยร้อนมาก ปกติต้องใช้ถุงมือ วันนี้ไม่มี ไข่อ้าๆ มีหลายใบเลยนะคะ ข้างล่างก็มี แต่ไม่เสียหาย เดี๋ยวมาดูตอนมันเย็นกัน มาดูกัน ตอนนี้ไข่เย็นแล้วนะคะ สรุปแล้วตกว่าร้าว แผงหนึ่งจะร้าวประมาณสามใบ สนิทเลย ไม่มีเลย ไม่มีรอยเลย กิ๊กเลย อันนี้ยังไม่เย็น นี่ยังร้อนอยู่นะ ยังไม่เย็น นี่ไง เนียนกิ๊กเลยนะคะ แล้วก็ใบนี้อยากให้กิ๊กเข้าไปอีก เลาะออกนะคะ เดี๋ยวรอรอบ ถ้าเรานึ่งตอนเย็นเดี๋ยวเช้ามาดู มันจะสนิทมากเลย นี่เลาะออก ยังไงก็ไปลองทำกันดูนะคะ มันง่ายมาก ไม่ต้องมาต้มแล้วให้มันเสียหาย เนี่ยค่ะ สวยเหมือนเดิม